สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยนะคะ รายการที่อยากเห็นประเทศไทยแล้วก็คนไทยทุกๆคนนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม ให้เกิดความสันติสุข แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้นะคะ โลกเปลี่ยนนะคะในสถานการณ์ของโควิดและหลายอย่างมีการปรับเปลี่ยนและมีการพัฒนาในรูปแบบต่างๆค่ะ วันนี้ถ้าท่านผู้ชมนึกถึงสมัยโบราณนะคะ ก็ยังไม่โบราณมากหลายปี ที่เรายังได้มีความจดจำได้เห็นตู้โทรศัพท์สาธารณะกัน นั่นนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตู้โทรศัพท์หายไปจากบนถนนแล้ว แต่วันนี้นะคะมีหน่วยงานหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยมหิดลได้หยิบเอาตู้โทรศัพท์สาธารณะเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จะเกิดประโยชน์ยังไงนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กฤษฎา อัศวสกุลเกียรติ ท่านเป็นรองคณบดีนะคะ ของฝ่ายเสริมสร้างความร่วมมือและกิจกรรมเพื่อสังคมของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะ
สวัสดีครับ
เกริ่นมาถึงตู้โทรศัพท์วันนี้เราต้องเอ่ยชื่อนิดนึงนะคะสำหรับโครงการ EGMU Mobile Battery Charger หรือว่าชื่อเต็มที่เรียกว่า
ครับ
Engineering มหิดล University
ครับ
นะคะ โครงการนี้ต้องบอกว่า สร้างนวัตกรรมใหม่ให้เกิดขึ้นกับสิ่งที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้เห็นและ
ครับ ครับ
จะเห็นแค่สัญลักษณ์ตู้โบราณโบราณที่สวยๆแต่วันนี้ตู้ที่อาจารย์ได้นำมาใช้มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์
ครับ
ต้องบอกว่าตรงนี้ค่ะ เรามีแนวคิด ในการที่นำตู้ตัวนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะอาจารย์
จริงๆต้องบอกเลยว่าที่มาเนี่ยมาจาก2ส่วนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนแรกเนี่ยทางบริษัท TOT เดิมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ได้ปลดระวางตู้เหล่านี้ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ทำการติดต่อเข้ามาว่าอยากจะ นำตู้เหล่านี้
มาใช้
มา reuse ให้เกิดประโยชน์นะครับ
อะฮะ
ทีนี้ก็เป็นโจทย์ของเรา
ค่ะ อือฮึ
ที่ทางฝ่าย ESR นะครับ ก็คือทางคณะวิศวกรรมเนี่ยจะมีฝ่ายหนึ่งที่เป็นงานทางด้านบริการวิชาการ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็จะเป็นภารกิจหลักส่วนหนึ่งที่เราจะต้องกลับคืนสู่สังคมนะครับโดยการใช้องค์ความรู้ที่เราถนัดนะครับก็เลยเป็นโจทย์ในช่วงปีที่แล้วว่าเอ๊ะตู้เหล่านี้ซึ่งขนาดต้องบอกว่าสมัยพวกผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเคยมีโอกาสได้ใช้
ได้ใช้ค่ะ
นะครับใช่ครับ
เราก็ยังมีหยอดเหรียญกันนะคะ
ใช่ครับถูกครับ
หยอดเหรียญบาท <chuckles>
หยอดเหรียญบาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้ถูกถอนมาแล้ว เราก็เลยมีการคิดกันว่าทำอย่างไรที่จะเอาไปให้เกิดประโยชน์
ค่ะ
ทีนี้บางส่วนเนี่ยต้องบอกว่าเราได้เข้าไปสัมผัสในงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าทางมหิดลเนี่ยก็จะมีงานที่เราเชี่ยวชาญคือเรื่องของทางแพทย์นะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทีนี้พอเราได้เข้าไปสัมผัสเนี่ยเราพบเจอว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่อยู่ในโรงพยาบาลภาครัฐก็ดีนะครับญาติผู้ป่วยเนี่ยบางทีเข้าไปรอแพทย์เนี่ยนะครับมีปริมาณ
อือฮึ ค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะครับบางคนรอประมาณสัก3
อืม
4 5ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
เราปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้มือถือเนี่ยเป็นองค์ประกอบเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตเรา
อืมก็เป็นเมื่อก่อนเราบอกปัจจัยที่5คือรถยนต์นะคะเดี๋ยวนี้มือถือสำคัญกว่ารถยนต์
นะครับ ใช่ครับ ตอนนี้คงต้องแซงแล้วครับใช่ครับทุกอย่างอยู่ที่มือถือแล้วปรากฏว่าถ้าเราต้องรอนานๆเนี่ย
ค่ะๆค่ะ
แบตเตอรี่หมดเป็นเรื่องที่ทุกคนมีโอกาสเจอหมด
อืม
นะครับส่วนใหญ่เนี่ยพอแบตเตอรี่หมดก็จะเกิดปัญหาคือเราก็ต้องไปหาที่ชาร์จนะครับ
ซึ่งก็อาจจะไม่มีสายชาร์จที่เข้ากับตัวเครื่องเราเพราะ
ถูกต้องครับ
บางทีแต่ละยี่ห้อนะคะอาจจะ
ใช่ครับ
มีสายชาร์จแต่ไม่ใช่ของ iPhone แต่เป็นของแบรนด์อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับอะฮะแล้วถามว่าหาช่องที่จะเสียบเนี่ยที่โรงพยาบาลก็ค่อนข้างปกติ
อือฮึ อืมเขาก็ไม่ค่อยเปิดอือฮึ
ก็ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายกันอยู่แล้ว นะครับผมเคยเจอเคสบางเคสเนี่ยท่านผอบอกว่า
ค่ะ
มาช่วยแก้ปัญหาคือบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าสายเนี่ยเป็นสายอุปกรณ์สำคัญทางการแพทย์
อืม
ทางประชาชนทั่วไปก็ไปดึงทิ้งเลยครับ
ไปถอดปุ๊บเนี่ยกลายเป็นสายออกซิเจน
ครับ ใช่ครับเราก็ไปเสียบมือถือแทน
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยเป็นที่มาว่าเออเราควรจะทำอะไรที่มันแก้ปัญหาอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆแต่มันสามารถแก้ปัญหาให้กับคนวงกว้างได้
ค่ะ แต่บางทีก็เป็นปัญหาใหญ่เพราะเป็นนาทีฉุกเฉิน
ถูกต้องครับใช่ครับ
นาทีฉุกเฉินสำหรับญาติที่จะต้องโทรแจ้งหรือว่าขอความช่วยเหลือจาก
ใช่ครับ ครับ
ผู้ที่เรา เรียกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาช่วยกันเพราะบางครั้งคนไข้ที่ไปถึงโรงพยาบาลแล้วบางครั้งก็ยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะเอ๊ะจะตกลงจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดหรือว่า
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
จะทำอะไรต่อไป
ต้องบอกว่ามันเป็นสถานการณ์เฉพาะหน้า
ค่ะ
นะครับต้องตัดสินใจตอนนั้นนะครับเกิดแบตหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้มากเลย
อืม อือฮึหรือบางทีมาถึง
ครับ
emergency ปุ๊บตามหาญาติไม่ได้
ครับ
เราสามารถจะ โทรศัพท์เนี่ยที่มีอยู่เนี่ยติดตาม
ถูกต้องครับ
ญาติได้ทันทีค่ะ
ครับก็เลยเป็นที่มาว่าเออเรา
อือฮึ
ทำ นวัตกรรมตู้ตรงนี้ดีกว่า
ค่ะ
นะครับก็เลยเป็นการนำร่อง
ค่ะ
5ตู้แรกนะครับ
อืม
ที่เราได้มาจากทางบริษัท TOT ครับ
ค่ะทีนี้พอตู้ที่มาวางปุ๊บเนี่ยนะคะเราติดตั้งมีการ renovate การดีไซน์ทำอะไรเพิ่มเติมใหม่ไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าทางตู้ตัวนี้นะครับโครงเนี่ยก็จะเป็นโครงเดิมนะครับหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำการติดตั้งระบบซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมี3ส่วน
อือฮึ อืม ค่ะจากในรูปนะคะที่เราเห็น
นะครับ ครับผม ก็จะมีทั้งในส่วนของทางระบบ control นะครับแล้วก็ทางแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ปรับภาพลักษณ์ให้ดูต้องบอกว่า
ค่ะ
ไม่ทิ้งว่าไอ้เนี่ยคือตู้ที่เกี่ยวข้องกับทางโทรศัพท์
คือ เดินเดินไปยังรู้ว่าเอ๊ะอันนี้เหมือนตู้โทรศัพท์ที่เราเคยใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ถูกต้องครับคืออยากให้มีความเป็นลักษณะที่ว่าโอเคทุกคนรู้ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะ
ค่ะ ค่ะ
อาครับผม
อือฮึ
ครับ
ทีนี้ตัวที่เราเห็นเนี่ย การใช้งานของที่อาจารย์พูดถึงนี่คือเราสามารถที่จะเดินเข้าไปในตู้1คนก็ใช้เสียบชาร์จ
ใช่ครับ
ใช้เวลาเสียบชาร์จใน
จริงๆต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าแบตเตอรี่เราถ้าหมดเลยนะครับอันนี้เป็นระบบ
ค่ะ
Fast Charge ซึ่งชาร์จประมาณสัก 15นาทีเนี่ยก็ได้ปริมาณกระแสไฟฟ้าเกินครึ่งในการใช้งานแล้ว
อืม ก็สามารถใช้งานต่อได้ค่ะค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันมีมาจากตัวของแผงโซลาร์เซลล์
อื
นะครับเพราะนั้นก็เลยค่อนข้างประหยัดเรื่องของพลังงานทั้งหมด
ม ค่ะ ค่ะ
ครับ
หมายถึงตอนนี้ที่ตู้ที่มาวางเนี่ยไม่ได้ใช้ กระแสไฟฟ้าตรงเลย
ถูกต้องครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
และอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมโดยการใช้แผงโซล่าร์มา
ถูกต้องใช่ครับ
แล้วใช้แผงโซล่าร์ขนาดไซซ์เท่าไรอะคะ
ไซส์ประมาณสัก50กิโลวัตต์ นะครับซึ่งถามว่าทำไมต้องปริมาณขนาดนี้นะครับต้องบอกเลยว่านำร่องเนี่ยมันมีอยู่5ตู้นะครับและโจทย์ของเราคือเป็นโรงพยาบาลภาครัฐ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ซึ่งปกติเนี่ยประชาชนทั่วไปเนี่ยจะมีความ ชุลมุนวุ่นวายนะครับคับคั่งเนี่ยคือช่วงประมาณสัก6โมงเช้าถึง6โมงเย็น
ค่ะ อืม
เพราะนั้นปริมาณกระแสไฟเนี่ยเราสามารถรันได้ตลอดเวลา
ก็ช่วงแดด
ช่วงแดดใช่ครับ
นะคะที่มีแดดจัดๆก็ยังสามารถเก็บพลังงานได้อยู่บ้างค่ะ
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับเพราะนั้นก็มันสามารถใช้ได้ตลอดเวลา
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นแผงขนาด50กิโลวัตต์ก็ค่อนข้างกระทัดรัด
อือฮึ
ไม่เสียพื้นที่ของทางโรงพยาบาลด้วยครับเวลาติดตั้ง
ค่ะ ซึ่งก็ไม่ต้องไปรบกวนเรื่องของค่าใช้จ่ายในการต้องไปเสียค่าไฟ
ครับ ถูกต้องครับไม่มีเลยครับ
ของโรงพยาบาลไม่มีเลยนะคะ
ครับ ครับถือว่าประหยัด
ทีนี้พอมาตั้งปุ๊บตอนนี้มี5ตู้นี่อาจารย์ไปตั้งที่ไหนบ้างคะ
ก็จริงๆเนี่ยเราตั้งที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะครับซึ่งตรงนั้นถือว่าเป็นหับทางการแพทย์ทางด้านโซนตะวันตกของกรุงเทพอยู่2ตู้
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลพุทธมณฑล นะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลประจำอำเภอนครชัยศรี
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอครับผม
อันนี้ก็เป็น 5 โรง นำร่อง
นำร่องใช่ครับ
ค่ะแล้วมีเฟส2ไหมคะที่เราจะขยายการให้บริการไปอีก step หนึ่ง
ครับ พอ พอเราเปิดตัว5ตู้เนี่ยมาเนี่ยนะครับก็จะมีทางโรงพยาบาลต่างจังหวัดนะครับตามภูมิภาคเนี่ยก็ติดต่อขอเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อะฮะ ก็แสดงว่าได้ผลนะคะ
นะครับ ครับถูกต้องครับใช่ครับ
พอเห็นเริ่มเห็นคนใช้งานแล้วก็อาจจะเป็นที่บอกต่อๆกันมาว่าเอ๊ะโรงพยาบาลนี้มีตู้
ใช่ครับเพราะถือว่า
ที่ช่วย
เป็นนวัตกรรมที่ใช้งานง่ายนะครับแล้วคนทั่วไปสามารถเข้าถึงใช้ได้
ค่ะ อือฮึ
ทุกคน
ทีนี้พอเข้าไปในตู้ปุ๊บนี่เขาจะมีสายเสียบให้สำหรับทุกๆยี่ห้อไหมคะหรือว่า
นะครับ
จะต้องมีสายส่วนตัวด้วยไหม
จริงๆในตัวของโมเดลแรกที่เราได้ทำ 5ตู้แรกนะครับจะมีช่องเสียบทั้งหมด5ช่องนะครับพร้อมกับสายทั้งหมด3แบบเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมีเป็นหัวชาร์จ iPhone นะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
Android แบบรุ่นเก่า
อืม
นะครับแล้วก็เป็น Android รุ่นปัจจุบัน
ค่ะ
ครับก็เป็นหัว Type C ไปตรงนั้น
อ๋อก็ไม่ว่าจะเป็นแบบ
ครับ
iPhone หรือ Android ยี่ห้อไหนก็เข้ามาใช้หมดได้เลยนะคะทีนี้ตรงนี้ถามนิดหนึ่งค่ะอาจารย์เพราะว่าเราก็ทราบกันอยู่ว่าวันเนี้ยพอ
รองรับได้หมดครับ ใช่ครับ
ระลอก2ของการเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส
ครับ ครับ
2019เนี่ยแน่นอนในเรื่องของการดูแล ที่จะเขาเรียกว่าการทำความสะอาดการที่จะทำให้ตู้นั้นสะอาดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าพอหลายคนเข้าไปใช้ก็อาจจะมีเรื่องของรอยนิ้วมือมีการจับสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ก็จริงๆตอนที่พวกเราได้ไปติดตั้งแล้วนะครับเราก็จะมีอีกหน่วยหนึ่งนะครับจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยก็ได้เข้าไปเก็บ
อือฮึ ค่ะ
Feedback กลับมาว่ามีปัญหาอะไรบ้าง
อือฮึ อืม
นะครับปรากฏว่าตอนช่วงที่โควิดระบาดรอบ2เนี่ยนะครับทางโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ก็ดีโรงพยาบาลประจำอำเภอก็ดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมีมาตรการโรงพยาบาลอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่ามีมาตรการที่เข้มข้นนะครับและจุดที่เราไปตั้งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใกล้กับโซนที่เป็นลักษณะของทาง
ค่ะ
พนักงานที่สามารถมาทำความสะอาดได้ง่ายดูแลได้ง่ายใช่ครับ
ดูแลทำความสะอาดก็เรียกว่าเช็ดกันทั้งวันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ก็ค่อนข้างจะมั่นใจแต่ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่จะไปใช้บริการเราก็อาจจะมีสเปรย์ติดตัวเราเพื่อไปเช็ดทำความสะอาดเพิ่มเติมก็ได้
<chuckles> ครับ ครับ ล่าสุดที่เราไปนะครับปรากฏว่าเราเจอประชาชนที่ใช้งานเนี่ยบางคนพกสายไปเองเลย
ค่ะ อ๋อเหรอคะแสดงว่า
ก็ไม่ได้ใช้สายที่เราติดตั้งไว้
ผู้ใช้บริการท่านนั้นอาจจะมาเคยใช้แล้วรู้แล้ว
ป้องกันด้วยใช่ครับ
ก็ติดใจก็มีสายตัวเองก็ขอชาร์จ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นการ safety อย่างหนึ่งนะคะของตัวเขา
ถูกต้องครับใช่ครับ เราก็เลยค่อนข้างสบายใจในจุดนี้ครับ
ค่ะ อือฮึแล้วทีนี้ที่อาจารย์ว่าจะขยายเพิ่มอีก5แห่ง
ครับ
เรามี plan ไว้เรียบร้อยแล้วไหมคะ
ก็จริงๆตอนนี้ก็จะมีทางโรงพยาบาลศูนย์จากทางต่างจังหวัดในภูมิภาคอีสานก็ดีนะครับทางภาคตะวันออกก็ดีทางปราจีนบุรี
อือฮึ ค่ะ ค่ะอือฮึ
ก็มาขอในส่วนของ5 ตู้ที่เราจะ
อืม
เพิ่มในล็อตที่2
แล้วถ้ามีคนขออีกนี่มี
นะครับ
plan ยังไงคะเนี่ย
ก็คงจะต้องพิจารณาเป็นเฟสต่อๆไปครับผม
เพราะที่ทราบมาวันนี้ตู้ก็ถูกทำลายไปเยอะเหมือนกันจากสภาพที่ใช้ไม่ได้ทาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
องค์การ TOT เก่าอะนะคะวันนี้
ครับ เพราะเราคงต้องคัดตู้ที่มีความสมบูรณ์นะครับเพราะจริงๆโครงสร้างต้องบอกว่าถ้าทุกท่านถ้าเกิดทันรุ่นนั้นเนี่ยจะพบว่าตู้เนี่ยมีความหนาและมีความแข็งแรงมาก
ก็ทำลายไปเยอะ อืม ค่ะ
นะครับบางตู้เนี่ยผ่านการใช้งานมาตลอดแต่สภาพยังดีอยู่
อือฮึ อืม
เราจะเลือกตู้เฉพาะลักษณะแบบนั้น มาใช้งานครับผม
อืม ค่ะก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าโครงการที่ทำให้เกิดประโยชน์สุขกับประชาชนอย่างแท้จริงนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งที่เราเห็นว่าได้กลับมาเขาเรียกว่า reuse recycle อะนะคะ
ครับ
ของการนำเอาของที่จะทิ้งถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือขยะ
ครับ
ขยะของอุตสาหกรรมอันหนึ่งเลยล่ะ
ครับใช่ครับ
แล้วเป็นขยะชิ้นใหญ่ด้วยนะคะแต่สามารถจะกลับมา
ครับ
renovate แล้วก็มาใช้งานได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะคนใดคนหนึ่งแต่ว่าเป็นตู้สาธารณะที่จะทำให้คนได้ใช้ประโยชน์ได้
ครับ ครับ ครับเพราะจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าทาง
นะคะ
UN เนี่ยต้องการจะเน้นเรื่องของความยั่งยืนนะครับแล้วก็ในเรื่องของทางเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับซึ่งเราจะพยายามใช้ตัวของ
ค่ะ อืม ค่ะ
concept เหล่านี้มาสร้างนวัตกรรมครับผม
อือฮึ ค่ะ แล้วตรงนี้ถ้าดูถึง เนื้องานอันนี้เกิดขึ้นจากของคณะวิศวะ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะที่คนที่คิดดีไซน์ตรงตู้นี้ขึ้นมา
ครับครับ
อนาคตจะมีคิดอะไรขึ้นมาที่เป็นตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็จริงๆตอนนี้ต้องบอกว่างานทางฝ่ายของทางหน่วยงานที่ชื่อว่า
ค่ะ
ESR นะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย
ค่ะๆค่ะ
นะครับเราต้องบอกว่าเราไม่ได้ทำแค่ในส่วนของตู้นะครับ
อือฮึ
เราก็จะมีโจทย์จากทางชุมชนนะครับว่าเราต้องการจะพัฒนาเรื่องของ
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของการ reuse เรื่องของจักรยานเอามาสร้างสุขภาวะให้กับนักเรียนและเอาไปผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อปั่นในแปลงผัก
อืม อือฮึ
อะฮะ
อืม
อันนี้คือโครงการตัวอย่างที่เราทำมาตลอด
ซึ่งเราก็เคยเห็นอยู่นะคะว่าให้คนไปออกกำลังกาย
ใช่ครับ
นะคะพอปั่นไปด้วยมันก็ได้กระแสไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็พอปั่นไปปุ๊บเขาก็เกิดการไปปั่นกังหัน
ถูกต้องใช่ครับ
น้ำเพื่อที่จะช่วยทำให้น้ำสะอาด
ครับ ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ได้ประโยชน์2อย่างนะคะคนที่ไปขี่จักรยานก็ได้ประโยชน์
ใช่ครับ
แล้วก็ได้บุญด้วยเพราะไปช่วยทำให้น้ำที่อยู่ตรงนั้นไม่เน่าเหม็น
ครับคือเห็นชัดๆคือสุขภาวะเนี่ยร่างกายต้องบอกว่าดีขึ้น
ก็สะอาด
นะครับ
ค่ะๆแล้วในกิจกรรมเห็นว่ามหิดลเองก็เป็นเรียกว่าสถาบันการศึกษาหลัก
ครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุข
ครับ
ทางด้านคณะแพทยศาสตร์หรือคณะสาธารณสุขก็จะ โดดเด่นมากนะคะตรงนี้มีอะไรที่เป็นกิจกรรมวันนี้ที่เราได้ต่อยอดโดยเฉพาะในเรื่องโควิดด้วยไหมคะอาจารย์
ครับ จริงๆต้องบอกว่าทางโควิดเนี่ยเราได้ ส่งนวัตกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฆ่าเชื้อเรื่องของตู้อบต่างๆเนี่ยให้กับโรงพยาบาลมากมาย
อือฮึ ค่ะ
นะครับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมีโจทย์ใหม่ๆนะครับอาจจะมุ่งไปสู่เรื่องของการลำเลียงยานะครับเรื่องของการผลิตยาต่างๆอันนี้ก็จะเป็นการวิจัยในเฟสต่อๆไป
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ วันนี้เราเห็นเหมือนกันนะคะอาจารย์ว่า
นะครับ
หลายหน่วยงานที่เริ่มเอาหุ่นยนต์มาใช้
ครับ
ล่าสุดนี่ไปทานที่ Sizzler
ครับ
นะคะก็น่ารักนะคะอาจารย์ได้ลองไปใช้บริการ
ผมไปเห็นร้านอื่นก็จะมีลักษณะ
อ๋อเหรอคะ MK
ครับผมก็จะมีหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ได้โฆษณาร้านแต่พูดถึงว่า
ครับ <chuckles>
เห็นวิวัฒนาการจากเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนี่แหละค่ะ
ครับ
มันก็เลยทำให้เห็นว่าเขาเริ่มเอาหุ่นยนต์มาใช้อย่างจริงจัง
ครับ
นะคะโดยอย่างของร้าน Sizzler เนี่ยหุ่นยนต์จะมาส่งอาหารเรา
ครับ
ถึงที่แต่ก็มีหยิบผิดเหมือนกันนะ
ครับ
คือแบบเขามาสองชั้นไงคะ
2 ชั้นครับ
เราก็หยิบ2อันเลยปรากฏว่าต้องมีพนักงานมาขอเก็บ1ถาดเราก็นึกว่าเอ๊ะอันนี้เราสั่งหรือเปล่าไม่รู้สั่งไม่สั่งหยิบมาก่อนแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
คือก็
เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางภาคเอกชนก็ดีเนี่ยมีการนำพวกเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาช่วยในงานบริการเยอะ
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วเราก็ถือว่าทางคณะวิศวะเนี่ยก็จะมี
ค่ะๆใช่
project ที่เกี่ยวข้องกับทางหุ่นยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแขนคนเรื่องของการลำเลียงยานะครับบางทีการผสมยาที่มีความอันตรายนะครับอาจจะเกิดแก๊สที่มีความอันตรายเราก็ใช้หุ่นยนต์เข้าไปทำหน้าที่แทนมนุษย์
ค่ะ อือฮึ อืม ก็ safety ชีวิต
ใช่ครับ
ของคนที่ทำงานได้นะคะ
ใช่ครับ คงจะต้องแพร่หลายผมว่าต่อไปในภาคธุรกิจเอกชนเนี่ย
อือฮึ
แนวโน้มมันมาทางนี้อยู่แล้วอะครับ
เพราะจริงๆแล้ววันนี้เราต้องยอมรับนะคะว่าพอโลกเปลี่ยนเนี่ยสถานการณ์ของการที่มนุษย์จะต้องปรับตัว ให้เข้ากับสถานการณ์ของโลกโดยเฉพาะในเรื่องที่เราเห็นเลยการสื่อสารการเดินทาง
ครับ
นะคะรวมกระทั่งถึงแม้แก่การบริโภควันนี้เราก็จะเห็นถ้า การขนส่ง
ครับ
โลจิสติกส์เปลี่ยนเลยทันที
ครับ
สายการบินหยุด
ครับ
นะคะแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ กลับมีอาชีพที่ทำให้เขาเกิดมีรายได้เพราะว่า
ครับ
มีการขนส่งอาหาร
มีการขนส่งเยอะขึ้นมากใช่ครับถ้าดูจากตัวตลาดตรงนี้
อาใช่ อนาคตเราอาจจะมีหุ่นยนต์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไปส่งอาหารก็เป็นได้ไหมคะ
ตอนนี้จริงๆต้องบอกว่าบางประเทศเนี่ย
เขาใช้แล้ว
สามารถใช้โดรนได้อิสระนะครับ
อะฮะ
ตอนนั้นก็ผ่อนปรนก็จะเป็นธุรกิจที่บอกว่าเป็นธุรกิจหลักนะครับผมเห็นก็จะมีเรื่องของเมืองจีนก็มีนะครับที่ว่าได้นำโดรนเนี่ยมาทำการส่งอาหาร
ค่ะๆ อืม ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบของการบริการอีกแบบหนึ่ง
หลายโรงพยาบาลที่เราเห็นนะคะอาจารย์ที่ว่าเอานวัตกรรมในการส่งอาหารไปให้กับผู้ป่วยแต่ละห้อง
ครับ อาครับ
โดยไม่ต้องมาสัมผัสกับเจ้าหน้าที่ที่จะทำส่งอาหารเลย
ครับ ครับใช่ครับ
อือฮึ
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองทาง ของมหิดลเนี่ย
ครับ
มี project อะไรใหม่ๆที่จะทำเกี่ยวกับนวัตกรรมตัวนี้เพิ่มเติมไหมคะอาจารย์
คือจริงๆต้องบอกว่าเราเนี่ยได้ co กับทางโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ไปได้ทำการต้องเรียกว่าทำโมเดลตัวอย่างนะครับแล้วพอถ้าโมเดลตัวอย่างเนี่ยมันสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็คงจะใช้แพร่หลายในอีกหลายๆโรงพยาบาล
อือฮึ
นะครับ ครับผม
โดยเฉพาะของ ศาลายาก็มี
ถูกต้องครับ
สาขาของมหาวิทยาลัยมหิดล
ใช่ครับ
นะคะเป็นโรงพยาบาลใหญ่
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นของมหิดลที่ในกรุงเทพนี่ต้องบอกว่าคนใช้บริการแน่นมาก
โอ้โฮแน่นอนครับทางศิริราชก็ดีทางรามาก็ดี
ใช่ใช่ค่ะก็เราก็ต้องให้กำลังใจกับเรียกว่านักรบ
ครับ บุคลากร
นะคะโดยเฉพาะนักรบเสื้อขาวของมหิดล
ใช่ครับทางการแพทย์ ใช่ครับ
มากๆเลยที่วันนี้ได้ทำงานแล้วก็ทำให้เกิดเรียกว่าความมั่นใจ
ครับ
กับความปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่มาใช้
ครับ
บริการที่โรงพยาบาล
ครับเพราะผมก็ถือว่าทางบุคลากรทางการแพทย์ของประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ค่ะ ก็เราต้องยอมรับค่ะว่า อย่างที่เราประคองในระลอกแรกนะคะอาจารย์เราสามารถประคองได้อยู่หลายเดือนมากทีเดียวเพียงแต่ว่าการผิดพลาดนิดหน่อยนะคะที่เกิดขึ้นจากการ
ครับ ครับ ครับ
ที่ มีบางอย่างที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เราเห็นชัดว่า
ครับ
spreader เนี่ยมันเป็นตัวสำคัญถ้าหากว่าเรา
ครับ
ไม่ระมัดระวังนิดหนึ่งมันก็จะมี เกิดเหตุการณ์ได้แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีขึ้น
ครับ ก็ต้องถือว่าคุมอยู่และมีแนวโน้มที่ต้องบอกว่าค่อนข้างดี
ค่ะ ก็สบายใจมากขึ้นนะคะเราก็คงจะหวังว่าเราจะได้เห็นข่าวดีๆที่เกิดขึ้นว่าวันนี้มีการปลดเพราะว่าถ้าหากว่าวันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนเข้มงวดมากเนี่ยธุรกิจหลายๆธุรกิจก็อาจจะอยู่ไม่รอดนะคะเพราะว่าที่สำคัญก็คือวันนี้ประเทศไทยเรา
ครับ ครับ ใช่ครับ
สิ่งที่เป็นหัวใจหลักก็คือการท่องเที่ยว
ครับ
ถ้าเรา ไม่มีคนต่างชาติมาท่องเที่ยวแต่ว่าคนไทยสามารถยังท่องเที่ยวได้
ก็คงต้องช่วยกันตรงนี้ไปก่อน
ใช่ค่ะใช่ทีนี้อาจารย์ในฐานะที่อาจารย์ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมความร่วมมือและกิจกรรมเพื่อสังคมอะค่ะก็อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายไว้ถึงสำหรับวันนี้ว่าหน่วยงานใดที่สนใจ
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นโครงการที่อาจารย์ทำของ มหิดล EGMU เนี่ยนะคะ
EGMU ครับ
ก็เป็นหน่วยงานอันหนึ่งที่อาจจะต้องการแนวร่วม
ครับ
การสนับสนุนจากภาคเอกชนหรือหน่วยงานต่างๆที่สนใจเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ จริงๆต้องบอกว่าเราต้องการพันธมิตรนะครับคงจะไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของตัวเงินนะครับอาจจะเป็นเรื่องของความร่วมมือต่างๆนะครับองค์ความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็บางส่วนที่ต้องบอกว่าทางภาคธุรกิจภาคเอกชนเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ อะฮะ
มีความถนัดนะครับเราก็ยินดีนะครับก็สามารถ
ค่ะ
ติดต่อเข้ามาได้นะครับกับทางฝ่าย
ค่ะ
ESR นะครับงานวิศวกรรมเพื่อสังคมนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับเรายินดีเสมอครับ
ค่ะค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวคงจะมีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้น
ครับ ครับ
ให้ที่ตรงนี้นะคะย้ำกันอีกทีที่งานวิศวกรรมเพื่อสังคม คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้น
ครับ
089-005-8215
ครับ
ค่ะก็เรียกว่าอาจารย์เปิดรับสายตลอดเวลา
ครับ
สำหรับทุกๆท่านเพราะว่าเราอาจจะได้เห็นตู้โทรศัพท์ที่
ครับ
อนาคตอาจจะเคลื่อนที่ก็ได้นะคะเพราะว่าเมื่อกี้คือตู้ที่ชาร์จแบบฝัง
ครับเป็นไปได้ครับ ครับ
ติดตั้งอยู่กับที่
ครับติดตั้งอยู่กับที่ครับ
อนาคตอาจจะให้บริการโดยในโรงพยาบาลแล้วก็ได้ move ไปเป็นแบบหุ่นยนต์
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียเลยครับ <chuckles> ครับ
ค่ะเป็นหุ่นยนต์นะคะเคลื่อนที่ได้นะอาจารย์นะแต่ว่าสามารถชาร์จได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เป็นอันหนึ่งที่ ให้ service ถึงที่ไงให้บริการถึงที่แต่อาจจะมีแบบหยอดเหรียญบ้างนิดหน่อย
ครับ นิดหน่อยครับ <chuckles>
เพื่อเอาให้หุ่นยนต์เขาได้มีกำลังใจ
ครับ <chuckles> ครับ
แล้วก็นำรายได้นั้นไปช่วยเหลือ
ถูกต้องครับ
นะคะผู้ด้อยโอกาสอีกทีหนึ่ง
เพราะก็ถือเป็นภารกิจหลักของทางคณะเราอยู่แล้ว
ค่ะค่ะก็อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายค่ะวันนี้ว่าการที่เราคนไทยไม่ทิ้งกันและเราได้มีโอกาสได้ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็พัฒนา
ครับ ครับ ครับ
สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยด้วยค่ะ
จริงต้องบอกว่าเราทุกคนมีความถนัดกันคนละอย่างนะครับเราสามารถช่วยตัวเองได้และช่วยสังคมได้ผมเชื่อว่าพลังคนละนิดคนละหน่อยมันจะสามารถแก้ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ชาติบ้านเมืองให้เดินหน้าไปข้างหน้าได้ครับครับผม
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้เห็นนะคะอีกหนึ่งพลังของหน่วยหนึ่งของสังคมนั่นคือที่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะในส่วนของงานทางด้านวิศวกรรมเพื่อสังคมซึ่ง วันนี้เราอาจจะเห็นแค่5ตู้นะคะสำหรับตู้โทรศัพท์ที่สามารถที่จะให้บริการในเรื่องการชาร์จมือถือได้ทุกๆระบบด้วยซ้ำไปนะคะอนาคตก็จะเพิ่มอีก5ตู้แต่ถ้าวันนี้ทุกๆหน่วยงานให้ความร่วมมือ
ครับ ครับ
นะคะไม่จำเป็นต้องทุนทรัพย์แต่เป็นเรื่องของโน้ตฮาวหรือว่าองค์ความรู้ที่จะทำให้เกิดประโยชน์
ครับ
ใดๆก็ได้อย่างเช่น ท่านเอาหุ่นยนต์ท่านมาประกอบรวมกันกับ
ครับ
ที่ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็สามารถที่จะเอาไปให้บริการต่อยอด
ครับเป็นเคลื่อนที่ครับ
ในสถานที่บริการต่างๆได้อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราอยากจะเห็นนะคะที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเราก็ต้องขอชื่นชมว่าวันนี้เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ได้ทำเรื่องราวดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมไทยก็ต้องขอบพระคุณแทนคนไทยทุกๆคนด้วยนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการรักเมืองไทยนะคะดิฉันดร.ฐานิยาพงศิรินะคะแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กฤษฎาอัศวสกุลเกียรติก็ต้องลาไปก่อนนะคะต้องบอกว่าวันนี้คนไทยไม่ทิ้งกันค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ